โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็มาอยู่ผมบังเจมจากช่อง PG Gaming กันอีกแล้วนะผม วันนี้บังเจมก็มากันในเกม Rooster Rumble นะผม บังจะมาพาไปตีไก่กันนะผม บังจะไปตีไก่ชนกันนะผมวันนี้ ไปดูกันในเกมไปเลยครับผม บังก็มาได้งบ 5,000 บาทนะผมไก่ชนนี่ก็ขอบอกว่าต้องมาหนักๆหน่อยนะฮะ ไปกันเลยนะครับผมจังหวะนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วผม เลือดมันร้อนนะผมไก่บังนี่เลือดมันร้อนมากแล้วโอ้โหดูดิตัวสีแดงแดงม่วงๆเนี่ยครับผมโอ้โห สีขาวนี่มันจะเป็นของ อะไรนะเขาเรียก banker เขาเรียกว่า banker แล้วกันนะผม ไปแล้วผม เป็นของเจ้ามือนะผมพูดอย่างนี้ดีกว่า banker เฮียอะไรบัคคาร่าไอสัตว์ ไปเลยครับผม จังหวะนี้ก็เพิ่ม bet กันเลยครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะ มากันเลยทุนหนักครับผมวันนี้งบ 5,000 บาทตีไก่ครับผม คูณ2ไป คูณ3ไป ยก4คูณ4ไป คูณ5ไปเพื่อน โอ้โห big win คำๆมาให้เราแล้วครับผมเพิ่งมานะฮะ โอ้โหสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะผม อยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะฮะ ไปกันต่อแล้วผม คูณ2ไป คูณ3ไป เปลี่ยงไปอีกที ไม่แตกนะผม ขอเพิ่ม bet อีกรอบแล้วกันนะฮะ ทุนเราหนักหน่อยครับผมวันนี้ ยังไง เพื่อน โอ้โห spacebar อีกทีแล้วกันนะผม เปลี่ยงไปเพื่อน เปลี่ยงไปไหม ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมาเลยนะผม ยังไงตอนนี้อยู่ในช่วงติดลบแล้วผม ขอเงินทอนหน่อยเพื่อน โอ้ ยังไงอุตส่าห์ต่อเดือยมาอย่างสวยนะผมวันนี้ สรุปว่าไม่แตกนะผม ยังไงครับผม เออ เออ ไปต่อครับผมยังไง scatter จะได้ลงสนามของจริงกันหรือเปล่าครับผม เรียบร้อยนะฮะยังไม่ถึงคิวบังนะผมโอ้โห ไปกันต่อแล้วกันนะผม โอ้โหเงียบยาวๆเลยฮะ ยังไงดีครับผม หรือว่าเราลองกด turbo auto ไปเลยแล้วกันนะฮะ10หมุนไป เออเออ เออ เออเออ เออ ยังไงครับผมดอกนี้สวย สวยไวมารัวๆสวย ไหลไปโอ้โหไก่ขาวมา10,000ครับผม big win นะดอกนี้ โอ้โหมาจนได้ครับผม แตกหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้12,696 บาท ไปกันต่อแล้วผม ไปชมคู่ที่2เลยแล้วกันนะฮะ ไปโอ้ ฟรีสปินนะผมจังหวะนี้ โอ้โห ไอชมกันยาวๆครับผมไปฮะ จะมีตัวแพงๆให้เราหรือเปล่าผมยังไง เออ จดเด็ดๆเพื่อน ยังไงผมจังหวะนี้ scatter ขอไหลคูณก่อนนะผม มาเงียบนานๆนี่เสียวเหลือเกินนะฮะโอ้โหว่าแล้วครับผม เราให้ลุ้นต่อนะฮะ ยังไง ไม่มานะผม แล้วก็เงียบฮะโอ้โหดูดิ โอ้โห972 บาท ไอ้สัตว์เอ้ยตอนเลือกคู่ยังแตกเยอะกว่านี้นะผม ไปฮะ ยังไงดอกนี้คูณ4ไปแล้ว โอ้ยเอาแล้วกัน scatter มาอีก เฮ้ย โอ้ free game ได้ดูกันรัวๆนะผม ดอกนี้ต้องมาแล้วเพื่อน ดอกนี้ขอหนักๆเพื่อนโอ้โห เออ คูณ4ไปครับผม ยังไง คูณ6ไปนะฮะ คูณเพิ่มขึ้นทีละ2นะผมกับไก่ชนของเรา Rooster Rumble นะผมจากค่าย PG ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่า bonus time ของเรายังไงก็กำไรนะผมจะมากจะน้อยอยู่ที่ท่านผู้ชมเลือกแล้วกันฮะว่าจะถอนตอนไหนครับผม แนะนำกันด้วยนะผมแนะนำให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผม ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ ยังไง ไม่ลุ้นนะผม ไม่เข้าให้เรานะยังไงมีลุ้นต่อครับผม แล้ววายมาช่อง2ด้วย ลุ้นกันยาวๆนะฮะ โอ้โห last ฟรีสปินนะผมยังไงเพิ่มหมุนหรือเปล่าตอนนี้ไหลยาวๆนะฮะ หมุนสุดท้ายของเรา โอ้โห ดูมันนะผม โคตรยั่วเลยฮะ โอ้โหยังไหลต่อนะผม ตอนนี้เลือดสาดเต็มกระดานไปแล้วผมโอ้โหมาจนได้ฮะ ต่อเวลา5 นาทีนะผม ยังไงฮะโอ้โห จังหวะนี้19,000ครับผม 19,272 บาทไปฮะ ต่อเวลาไปอีก8หมุนฟรีนะผม โอ้โห หมายนี้หนักแน่นอนครับสุดๆฮะบอกเลยครับผม ยังไงชู3 นิ้วเนี่ยอะไรครับผม <laughs> ไม่เอานะฮะ เดี๋ยวโดนโจมตีครับผมยังไง เราอยู่แบบเงียบสงบนะผม เราจะตีไก่ของเรา แค่คนเดียวนะผมไม่เอานะผม เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะเราจะไม่โจมตีใครจบไปครับผม16 ฟรีสปิน 23,916 บาท โอ้โห ติดอ่างเลยฮะจังหวะนี้ ไปครับผม ขอเพิ่มเบ็ดกันต่อแล้วกันนะ เลือดมันร้อนครับผมดูดิดูดิดูมันจ้องหน้ากันโอ้โห ไปครับผม ยังไง ไหลต่ออู้ไม่ไหลนะผม ไปฮะ ยังจ้องหน้ากันอยู่เฉยๆนะผม ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้โห เงียบยาวๆครับผม ยังไง เบ็ด200ของเราโอ้โหเริ่มมีสะกิดกันนิดหน่อย ไปกันต่อนะผม รู้สึกจะเงียบเหลือเกินยังไงยังไงดอกนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยาวๆฮะยาวๆครับผม ยาวๆฮะโอ้ โห ตีไม่พักครับผมดอกนี้ คูณ11ไปแล้วคูณ12ไปแล้วครับผมโอ้โห รู้เรื่องครับผม ไปกันเลยครับผม 18,000 ฮะ380 บาทไป ไปกันรัวๆครับผม scatter มีให้ลุ้นนะผม โอ้โห ล่วงมาจนได้นะผม bet 200ของเรา ไปครับผม8หมุนฟรี เออ เออ ไหลไปคูณ8ไปแล้วผม ยังไง ขอแค่อย่าฟรีเพื่อนโอ้โหฟรียาวๆเลยนะ เออ ตีบ้างเพื่อนตีไป สวยครับผม โอ้โหจังหวะนี้เงียบเลยนะฮะ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โหสุดท้ายครับผมโอ้มาอยู่นะคูณ14ไป วายช่อง2ช่อง3ด้วยสวย เออ ยาวๆครับผมวายมาช่วยชีวิตนะฮะ หนังสืออะไรเนี่ยเขาเรียกอ๋อเงินมันกำเงินครับผม โอ้โห ไม่มานะผมมองไงเป็นหนังสือไว้สัตว์ <laughs> ตาลายนะผมขออภัยฮะ ไปกันเลยครับผมอย่ารอช้า 28,839 บาท.99 สตางค์นะผม สุดๆฮะ ไปครับผม จบกันแล้วนะผมกับ bet 200ของเราฟรีเกมแล้วฮะ เอาแล้วยังไง แล้วจะตกมาอีกไหมเพื่อน เฮ้ย โอ้โห4ตัว รอบนี้มา4ตัวนะผมไก่ทองนะฮะโอ้โห รู้เรื่องเลยครับผม10หมุนนะ โอ้โห bet 400ครับผม bet 400แล้วก็ปล่อยฟรีรัวๆฮะไหลหน่อยเพื่อนไหลคูณก่อน อย่าปล่อยฟรีอย่างเดียวแล้วผมบังขอแล้วกันนะเอ้ยไม่ได้เพื่อนโอ้โหไหลหน่อยไวก็มา สวย ไวเรียงกัน3ช่องนี้ก็สวยเลยเพื่อน สวย สวยเพื่อนสวย ไปต่อครับผม วายใช้วายจนหมดหยดสุดท้ายเลยนะโอ้โหดอกนี้ รู้เรื่องครับผม ไม่ใช้วายทิ้งขว้างนะใช้จนหมดครับผม จบไปที่113,440 บาทโอ้โหดอกเดียวรู้เรื่องครับผม ไม่ว่าเกมอะไรนะวายมาช่อง2ช่อง3นี่คือบันเทิงตลอดครับผม แล้วเมื่อกี้มาช่อง4ด้วยครับผมไม่ต้องถามหมอแล้วล็อกไว8-9 ทีเนี่ยโอ้โห เวอร์ครับผม 4-5 ทีพอฮะ3 ทีครับผม ยังไง ร้านฟรีสปินของเรา โอ้จบครับผม ไปครับผมจบไปที่ยัดแม่ไม่ทันฮะขออภัยในคำหยาบด้วยครับผม <laughs> ไปฮะ เพิ่ม bet กันต่อนะโอ้โหขอ bet 1,000ก่อนแล้วนะผม ยังไงเพื่อน โอ้ ขออย่างเงียบเพื่อน bet 1,000ขออย่างเงียบเอ้ย ไม่ดีเพื่อนโอ้โห สวยเพื่อนเพลงนี้ด้วย ไปไหลไปสวยเพื่อนไหลไป สวย โอ้โห ยาวๆนะฮะ ติดลิขสิทธิ์นะผมขอไปนะไม่ได้ครับผม จบไปที่41,100 บาทนะผมดอกนี้ ไปครับผม ขออภัยด้วยนะครับผมเพลงเมื่อกี้ ไม่ได้ครับผมฟังกันไม่ได้ครับผมเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ช่องบินนะฮะ รู้เรื่องครับผม ไปฮะ เพิ่ม bet กันอีกรอบแล้วกันนะผม ยังไง ยังไงครับผมโอ้โห เพิ่ม bet ปุ๊บนี่ต้องมาเงียบก่อนสักแป๊บนะครับผม ดู scatter มายั่วครับผม ไก่ทองนะ ให้มันพักยกสักแป๊บหนึ่งก่อนครับผม เดี๋ยวรู้เรื่องฮะเดี๋ยวรู้เรื่องครับผมเดี๋ยวเจ็บฮะ เดี๋ยวมีเจ็บตัวครับผม ยังไง เฮ้ยมันเลือดมันร้อนว่ะไก่บังเลือดมันร้อนว่ะทุกคนโอ้โหดูดิดูดิ บอกให้พักไม่พักนะผม นี่เรากำลังจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้มันทีละ 2,000 นะผมดูดิ 2,000 2,000 โอ้โหนั่นเลือดมันร้อนเลือดมันร้อน ยังไงครับผม ไปฮะ โอ้ ไปครับผม ดอกนี้ ไหลต่อสวยไวใช้จนหมด รู้เรื่องครับผมดอกนี้ วู้ รู้เรื่องนะฮะ 63,000นะผม 63,400 บาท ขอไปกันต่อสักนิดนะผม ยังไม่มันนะ ไก่บังมันยังเลือดร้อนอยู่ผมดูดิดูดิดูหน้ามันดิดูหน้ามันดูหน้ามันนะ ชนไปเพื่อนเรียบร้อยโอ้โหไม่ไหลนะ ยังไม่แตกครับผมจังหวะนี้ สวยไวมาไวช่องสามเพื่อนไวช่องสามไม่มาโอ้โห โอ้โหไวช่องสอง ยังไงครับผม ไหลเลย ไม่ไหลอีกนะผม เหนียวจังนะไอไก่ตัวขาวแล้วผมโคตรเหนียวเลยฮะ ไปครับผม ยังไง จังหวะนี้สวย สวย ไหลไปผมสวย สวย ยาวๆโอ้โหเงินมาอีก คูณ7ไปแล้ว รู้เรื่องผมคูณ8ไม่ไหลต่อนะคูณ8นี้ รู้เรื่องครับผม 56,800 บาท ไปครับผม ยังไง ยังไง อย่างครับผมยัง ดูท่าทางมันจะเหนื่อยนะผม จ่ายมากระปิบกระปอยฮะ สำหรับวันนี้บังก็คงต้องพอเท่านี้ก่อนแล้วผมไก่บังมันเหนื่อยแล้วฮะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะครับผม ใครอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมนะผม ถ้าอยากมาร่วมสนุกกับบังกดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม บังมีจัดกิจกรรม 24 ชั่วโมงนะฮะ จัดไปครับผมจังหวะนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับผม วู้